กี่พันคำที่เธอคร่ำครวญพูดว่าเธอเสียใจที่ได้ทำกับฉัน
หมื่นเหตุผลที่ทิ้งฉันไปทิ้งฉันไปทิ้งฉันไป
ธิดาซาตาน มันมีความเหมือนอยู่นะธิดาซาตาน
เพลงมีเพลงอะไรบ้างธิดาซาตาน
เพราะฉันคือธิดาซาตาน
ผมขอสารภาพผมเคยเป็นศิลปินฝึกหัด rs
กูรู้
ผ่านมาหมดเลยทุกคน
รู้แล้วไม่ต้องย้ำกูรู้ กูถึงขำไงว่าทำไมมึงเป็นมึงเป็นคนแบบนี้
ลืมจริงอ่ะ
ก็คือเพื่อนร่วมค่ายตอนนี้ก็คือสาปแช่ง
เปิด YouTube มาดูตู้ซ่อนหมี คลิปใหม่เพิ่งลงอาทิตย์บ่ายสอง เธอนั่งขำจนฉันแอบไป
สวัสดีค่ะ ชื่ออยู่นี่ค่ะ
ไม่แนะนำตัวแล้ว
ไม่แนะนำตัวแล้ว
สวัสดีค่ะบีเบลเลอร์นะคะคนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
สวัสดีค่ะแม็กกี้ตู้ซ่อนหมีรุ่นสองจ้า
ก็ยังเคลมว่าเป็นรุ่นสองอยู่
สวัสดีจ้า อีฟ
วันนี้มาแบบเงียบๆขรึมๆ
ใช่วันนี้มามารับบทฉลาด
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะพิมพ์แน่ครับผม
แค่ ชาไปเปล่า
เล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน
ครั้งที่แล้วบีได้เล่นทายปกเทปคู่กับแป้ง
แพ้พี่แป้งอ่ะ
แพ้แป้งเพราะว่า
เราไม่ใช่ยุคนั้นนะพี่
ก็คือตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้
เราก็เป็นหนึ่งในสามคนที่ได้คะแนนสูงสุดด้วยถูกไหม
ฟุกเหอะเพราะคู่กับบีอ่ะ
กดไม่ทัน
ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จริงๆคือรู้รู้เยอะกว่า อี พี วันนี้เราเอา อี พี สองมาให้เล่นก็คือเป็นให้ทายศิลปินแต่เป็นศิลปินกลุ่มคิดว่าใครจะได้คะแนนเยอะสุดในคอนเทนต์นี้
ไม่ไม่แม็กก็ฮิมนะเพราะว่าเกิดยุคนั้นพอดี
แสดงว่าเราไม่ได้ดูอัน อี พี แรกถ้าตอบพิมพ์พิมพ์ทายวงหนึ่งว่าไชน่าเบอร์รี่ซึ่งเป็นตำนานของตู้ซ่อนหมีมั้ง
เป็นไชน่าดอผสมเกอรี่เบอรี่
แล้วชื่อวงว่า
ไชน่าเบอรี่ไชน่าเบอรี่
ผิดหวังมากจริง
ๆยังคิดว่าฮิมจะชนะอยู่ไหม
ไม่พี่แม็กก็พี่ฮิม
หรอ
อุ้ยแต่พี่ฮิมไม่น่าใช่
ทำไมถึงพูดชื่อฮิมออกมา
เออได้ไม่ได้พูด
เรายังไม่ได้ดูใช่ไหม
ไวไงว่าแบบว่าเขาน่าจะฟังมาเยอะกว่าเราไง
พี่นุกเขารู้เยอะอ่ะยิ่งเป็นศิลปินเก่าด้วยอ่ะ
แต่ครั้งที่แล้วที่นุกไม่เข้ารอบเพราะว่า
เพราะว่ากดไม่ทัน
อ่ะอีไปเลยกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วจริงๆกูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วจริงๆ
กติกาก็คือเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้มีเวลาให้รูปละสิบวินาทีตอบชื่อวงให้ถูกวันนี้มีหมวดก็คือหมวดเป็นศิลปินกลุ่ม เออ
ขอให้มีสองมาสองราตรีสตาธุ ยุคนั้นรู้แค่ยุคสองพันรู้แค่วงเดียวจริง
เปิด YouTube มาดูตู้ซ่อนหมี คลิปใหม่เพิ่งลงอาทิตย์บ่ายสอง
เออใครอ่ะ <laughs> มาถึงก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
วงไหนก่อน
คุณมากเลยอ่ะพี่ปุ่นเจด้าเหรอ
ชิบหายแล้ว เอาแล้วไงอันนี้ เจ อาร์ Boy ป่ะ
ใครอ่ะเป็นสามคนอ่ะใครวะปูอัดอนันต์อันวาไม่ใช่คนกลางเป็นผู้หญิง
วงอะไรอ่ะเจ็บนี่รถปูอัดอันเนี้ยวงอะไร
เจ็บนี้ รถปูอัดแล้วเขาชื่อวงอะไรวะ
มันมีปูอ่ะ มันมีปูข้างบนอ่ะแม่ปูไข่ไก่หลง มันมีวงนี้ป่ะหรือมันเป็นแค่ชื่อเพลง
เป็นวงลูกทุ่งเป็นเพลงลูกทุ่งเคย
ที่
มึงเคย
ไอ้นี่ที่มันลองดิงดิงดองไงดิงดิงดองด้านดิง
เจ็บนี้ รถปูอัด
บาซูเปล่าวะ
ไม่รู้แต่ตอบอนันต์อันวา
ก็บอกว่าเป็นศิลปินกุ้ง โอ้มีชื่อวงไอ้เต่าชื่อวง
เฟซบุ๊กค่ะ
คืออะไร
มันมันมีอยู่ตรงเนี้ย
คอนแทคเลนส์โอเค
ดี ทู บี ดี ทู บี ตอนเด็กอันนี้เป็นตอนเด็กจริง
ปูไข่ไก่หลงค่ะมันมีปู
คนเนี้ยฮาหดหวังแสบคูณสาม
เจ อาร์ Boy
ปูอัดอะใจแอนใจแอน
เจ็บนี้ รถปูอัด
โอ้ยวงอะไรอีกแล้วอ่ะเป็นดารากันหมดแล้วด้วย
วงแคสหรอ
ทำไมเหมือนวงแคชเลยอ่ะเหมือนแคชมาก
ทรงคนที่คนที่สองจากซ้ายมืออ่ะเหมือนวงแคชเลยแต่ไม่ใช่พี่แคชนะ
คนที่สองเหมือนแบงค์วงแคสมาก
วงแคสเหรอเขาไม่ใช่วงแคสแน่นอนน่ะในพี่แบงค์พี่แบงค์ที่ใส่สูท
แต่ทรงผมโคตรใช่ต่อวงแคสค่ะทรงผมเขาได้
ขอตอบว่าวงแคสค่ะ
ไม่รู้ซิลิฟู อย่าโกรธกันเลย ขี้หึง
คนไหนไม่โตนะ
คนกลาง
ดราก้อนไฟมีห้าคนใช่หนูจำเต่าได้มันมีสัญญาเล็กๆเป็นพับมังกรใช่ค่ะดราก้อนไฟชัวร์
ดราก้อนไฟดราก้อนไฟอันเนี้ย
ขอตอบว่าวงคลูช
เป็นโคฟของวงแคช
เป็นวงที่มาก่อนวง Clash วง Clash เป็นดนตรีอันนี้จะเป็นบอยแบนด์
อืม
โอ้โหมีลายเซ็นด้วย ใครมา
จ๊อบแอนจอย <laughs> อุ้ยจ๊อบแอนจอยวงลูกทุ่ง
แต่ใส่เสื้อจีนก็หมวยนี่คะอ่ะชื่อวงอะไรวะ
บูโดกันแล้วกัน พังว่ะ
สามสาวสามมุมไปอยู่สามมุม
สามสาวสามมุม
ยอมตั้งแต่หน้าประตูอะชื่อวงอะไรวะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งกี่พันคำที่เธอคร่ำครวญพูดว่าเธอเสียใจ ที่ได้ทำกับฉัน
หมื่นเหตุผลที่ทิ้งฉันไปทิ้งฉันไปทิ้งฉันไปนี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งถูกอันเนี้ย
ในวันนี้แค่ฉันเห็นเธอความเข้มแข็งมันก็ละลาย
เมื่อกี้ก็สามสาวนี่ก็สามสาวเอ่อ Powerpuff Girls
แอบเหมือนพี่ใบกับพี่เมย์อยู่นะพูดถึงก็
มาเมย์มาอีกแล้วเหรอ
เออ ใบเมย์ปุ่นแล้วกัน
มีกูด้วยเหรอ
พี่ปุ่นเป็นคนริมสุด
โหใครวะ ชัยนาดอ
ว่า
ชัยนาดอ
มาอีกแล้ว
มันไม่มีอะไรในหัวแล้วไง
กูมีอะไรฝังใจกับชัยนาดอกูถามก่อน
พี่ใหม่เจริญบุราป้าตรงกลางอ่ะพี่ปุ่นไหนบอกว่ามันไม่เก่ามากไง
พี่ใหม่เคยมีวงด้วยเหรอ
หมดทีจี วงทีจี
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเป็นพี่ใหม่เจริญบุราเนาะ
ใครคือโง่อันนั้นอ่ะ
พี่ใหม่เจริญบุราป้าตรงกลางอ่ะ
ทีจี
ไม่ใช่พี่ใหม่เจริญบุรา
มีคนตอบว่าใหม่เจริญ
มีคนบอกว่าตรงกลางคือพี่ใหม่
จริงเหรอ ไอเอฟ
ใครคือโง่อันนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกิฟซี่เลยอ่ะ เกอรี่เบอร์รี่หรอ เกอรี่เบอร์รี่ก่อนที่จะหาสมาชิกคนที่สี่อ่ะ
โอ้โหไม่เล่นแล้วได้ไหม
อุ้ยเก่ามากพี่ปุ่นมันเก่ามากๆอ่ะหนูจึงยังไม่เคยเห็นหน้าพวกเขาเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนคนนี้เลยอ่ะที่คราวที่แล้วอ่ะเขาเขาเขาไอเนี่ยป๊อกกี้อ่ะปุกกี้
คนละค่ายกันเลย
วงเด็กดอยใจดี
ใครอยู่นะ คนกลางใช่ไหม น้องไม้เหรอ
ใจดี
สามเกลอตัวแสบ คิดว่าน่าจะมีวงแบบชื่อเขาน่าจะเป็นแบบคลาสสิกหน่อยๆอะไรเงี้ยสมัยก่อน
เพราะว่าพับเกิล กูว่าจะมีคนตอบดีมากแน่ๆกูว่า
อันเนี้ยรู้จักแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ ปีเตอร์แพน ใส่ชุดสีเขียว
ชื่อวงปีเตอร์แพน
Bubble Girl เออ ใช่หรือเปล่าใช่ดิผู้หญิงผมสั้นหนูจำว่าเหมือนผู้หญิงผมสั้นจะอยู่วง Bubble Girl
อยากเป็นหนึ่งคนคนนั้น จัง
พี่คิดว่ามันจะมีวงที่ผมรู้จักไหม
ต้องมีแหละ
อันเนี้ยน่าจะเป็นบูโดกัน
แล้วบอกว่ามีวงที่หนูรู้จักหนูไม่รู้จักสักวงเลยอ่ะเบนจางตาความรักก็ไม่ใช่มันแอบเหมือนอยู่นะ
ไอ เหมือนซานี้เลยอ่ะคนกลางอ่ะ
เฮ้ยทำไมคุณจัง จีนี่จีนี่เรคคอร์ดนี่น่าจะเป็นแบบเจอเธอเมื่อไรแล้วใจมันวิว แต่งตัวเหมือนเลย
อะไรไอ้นี่ปะป้าป้าเตเตป้าป้า อะไรป้าป้า เบสป้าป้า
ผมขอตอบว่าบาคุกัน
สองสองราตรี ละ ละละละอย่าเลยพี่ปูนหนูไม่รู้จริงอันเนี้ย
Girl Generation
ซินโยริต้า
ที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย
เธอเป็นใครพวกเธอเป็นใคร
มีพี่เวด้วยนะ
จริงเหรอเออไทเทเนียม
พี่เวไทเทเนียมเหรอ
อืม
จริงมากใช่เหรอ
เป็นไทเทเนียม เก้าสิบ
ขอตอบว่ามิเลเนียม
มาก่อนไทเทเนียม
มาก่อนไทเทเนียม
สี่มันมีเลขสี่เป็น fourteen อะไรอย่างเงี้ยเป็น fourteen หรือเปล่า
รู้จักเจนนิเฟอร์ โลเปส
อันนี้คือการรวมรวมตัวของอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือวงแรกของเขาเลยที่เขาเดบิวต์เลย
สองสี่หกแปดแปดคน eighteen
แปดคนแปดสหายหงายท้องตึง ไม่รู้จริงๆอ่ะ
ทีเน่เกตเอ เอฟ ซี ปอพักพรหัวใจใครหล่นอยู่อยู่ตรงนี้ท้องใครทำ
ร้องเพลงได้ด้วย
ไปฉันไปด้วยคน
คนขวามืออ่ะ ชื่อโก้ชื่อโก้ชื่อโก้
เอาก็รู้จักนี่
ชื่อโก้แต่ แต่แต่ไม่รู้ว่า
ก็รู้จักนี่
วงอะไรอ่ะ
แป๊บนึง ว้ายแป๊บนึงจำชื่อในทูมิดยูหรอ
ใครวะผมแต่หน้าแบบหน้าจีนมากหน้าแบบไต้หวันฮ่องกงมาก
ไม่ใช่ไอที่ไม่ยูมัน วงเนี้ยที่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 มีโยชิปะซีควิน
ชื่อชื่อชื่อวงโกโก้
เขาตอบว่าสี่หนุ่ม เอฟ ไฟ
เลิศ
พัง
อันนี้รู้จักอันนี้รู้จักวงบีมิกจ้า
บีมิกบีมิกบีมิก บีมิก rs
บีมิกเหรอบีมิก
เธอไม่รักฉันไม่รัก ไม่รัก
วงนี้คุ้นๆอะเหมือนเคยเห็นเลยอะ เหมือนเคยได้ยินเพลงเขาเลยอะ
ที่ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ไอเนี่ย อะไรวะชื่ออะไรอ่ะชอบฟังเพลงเขาด้วยอ่ะเพลงก้อนหินก้อนนั้นน่ะใช่ปะ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
แกงเบญจาคีตาความรักคนกลางรับบทเป็นเชียร์นี่แหละเป็นสาวเบญจากีตาความรักเวอร์ชั่นนี้ค่ะ
บูโดกันบูโดกันบูโดกันจำได้
บูโดกันพี่อินนี่ไงข้างล่าง
เฮ้ยบูโดกัน
ดีใจมากป่ะ
กูรอพี่นักร้องคนนี้มานานมาก
ดีใจมากป่ะ
ดีใจเนี่ย
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม บูโดกัน
ว่าคะแนนตรงร้องเพลงเนี่ยแหละ
บูโดกัน อันนี้ทุกคนต้องได้ บูโดกัน
ไม่ทุกคนเนาะ
เอาเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ ก้อนหินของเธอไป
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม
เฮ้ย นี่มันยุคเราแล้ว มัน rs แล้ว วงอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ K-OTIC
เออมันอยู่ตรงนี้เออไม่ใช่เออแบ็ควานิลาไม่ใช่เอ้ยแบ็ควานิลาไม่ใช่เดี๋ยวแบ็คแบ็ควานิลาจะเป็นอีกคน
ซีควีนอีกแล้ววะ ในหัวไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมีวงอะไรบ้างวะของ rs อ่ะ
วงปริ้นวงปริ้นใช่ปะไม่ใช่โอ้ยวงอะโอ้ยมีพีทด้วยอ่ะใช่ไหม เฮ้ยวงอะไรวะ วงปริ้นนะหนูตอบก่อนเฮ้ยหนูจำชื่อวงไม่ไม่เป๊ะอ่ะ
ซีควิน เชียดีนะเกือบมึงไม่ออกซีควิน
พิษการไทยอะอยู่วงอะไรนะ ซีควินซีควิน
เขาตอบว่าซีควีนแล้วกัน ตอบอีก พอไม่มั่น
แบ็ควานิลาแบ็ควานิลาไม่ใช่กำลัง K-OTIC แบ็ควานิลาเออ แบ็ควานิลาไป
เฮ้ยมันคิดไม่ออกอ่ะ แต่จำได้แต่โอ๊ย เสียดายข้อนี้สุดแล้ว สิ้นจริง
คนที่เธอรักเขาก็ไม่รักส่วนคนที่เธอไม่รักเขานั้น
แบ็ควานิลา ใช่ไหมวะ
โอ้ยมีปั้นจันด้วย แบ็ควานิลา
คนนี้เคยร้องเพลงเลอะเลือน คนที่สามอ่ะ อุ้ยมันวงคุ้นๆนะมันพี่ปุ่นอะตรงๆปะวงเนี้ยเราเกิดทันแน่นอนอ่ะ หนูรู้เลยอ่ะสามสี่วงที่ผ่านมา
Nice to meet you เหรอ นั่นมันชื่อเพลง Nice to meet you อ่ะ วงนี้ชื่ออะไร เฮ้ยพี่มันเก่าอ่ะ มันจำไม่ได้ มันออกไปจากสมองไปแล้วอ่ะ
Nice to Meet You ปะ
ใช่แหละ Nice to meet you แหละ
Nice to meet you อันนี้ต้องได้เหมือนกันบีต้องได้
พี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยน อะไรอ่ะ Nice to meet you Nice to meet you กดคำว่าคิดถึง แล้วช่วยเมมที่ชื่อเบอร์ของฉันแต่เธอนั้นจะไม่ไม่ได้รู้ว่า
ผมขอสารภาพผมเคยเป็นศิลปินฝึกหัด rs
กูรู้
ผ่านมาหมดเลยทุกคน
รู้แล้ว ไม่ต้องย้ำกูรู้ กูถึงขำไงว่าทำไมมึงเป็นมึงเป็นคนแบบนี้
ผมลืมจริงอ่ะ
ก็คือเพื่อนร่วมค่ายตอนนี้ก็คือสาปแช่ง
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ จะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
ซาซาอย่างนี้เป็นซาซา
แต่ซามันมีกี่คน
ก็มันไม่รู้อ่ะก็บอกว่าเห็นมีมาตอบซาซาตลอดอะ
ทำไมเอามารวมกันสองวงอะ ที จี and Sasa
อันนี้ ซาซ่า อันนี้ไม่ใช่แค่ซาซ่าซาซ่าจะมีห้าคน สามคนเฮ้ยมันขำเนี่ยวะอันเนี้ยเป็นซาซาซ่า
Seven Day ยุคก่อนมีกามิกาเซ่
แสบเสด็จเจ็ดย่านน้ำไปเลยน่าจะเป็นแบบเซียวแบบสาวเซียวแสบๆอะไรเงี้ยแสบสายซน
Lucky Girl นี่รวมรวมศิลปิน Do you have to go ใช่
Do you have to go?
ส้ม green สามสี color three color
Colorful ป่ะมันมีความแบบจัดแจงในเสื้อผ้าของ colorful
พัชชา เอ เอฟ นี่ว่า อันนี้มิมป่ะคนซ้ายเชยที่คำพรมั้ง
อันเนี้ย Pop Angel
อาสยามคนกลางอ่ะใช่ไหมซูซ่า
Power Puff Girl เหมือนมาก น่าจะเกี่ยวกับ Power Puff Girl Power Puff Singer
อืม
เป็นนักร้องที่เป็น Power Puff
Power Pop Girl เอ เอฟ สอง พัชชาเปรี้ยวลูกตาล ใช่อันเนี้ยใช่มัน
พิงกี้สาวิกาหรอ นางมีวงหรอพี่เอาจริง
ๆพิงกี้หรอ พิงกี้สาวิกา
อุ้ยมีพิงกี้สาวิกาพิงกี้อยู่วงอะไรอ่ะ
อ๋อสี่คน four อะไรดีอ่ะเขามี four minute แล้วเรา four อะไรดีไม่อยากตอบเลยเดี๋ยวดูโง่อีกอะ
Forest Girl
Forest Girl
ชื่ออัลบั้มเขา
อ๋อเหรอ นึกว่าพี่ลืมค่าทิ้ง
Black Forest มันมีคำว่า Forest
ผมขอตอบว่า Vintage Girl
เจ้าหญิงลำซิ่งไปเอาเป็นชื่อเอาชื่อเพลงของพิงกี้มาเลยค่ะเจ้าหญิงลำซิ่ง
สี่สาวดาวยั่ว
สงสารเด็ก
โทษนะไม่รู้จริงๆแต่ว่าเออตอบไปก่อนเผื่อถูก ทำไมเจนนิเฟอร์อยู่หลายวงจังวะเอาดิ เอาดีๆเหมือนเขาเปลี่ยนเดือนละวงอ่ะโอ้ยไม่รู้ ยอมปล่อยเลยได้ป่ะไม่รู้จริง
ทำไมเจนนี่อยู่หลายวงจัง อันนี้คือวงอะไรวะ ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เออ Girly Berry
เลิศ
ธิดาซาตานมันมีความเหมือนอยู่นะธิดาซาตาน
เพลงมีเพลงอะไรบ้างธิดาซาตาน
เพราะฉันคือธิดาซาตาน
เอฟไป
ไม่แหละ
คิดอะไรไม่ออกมันไม่มีอะไรในหัวแล้วจริงๆอะ Spice Girl ไป
แจมแจมทีนเอเกตเอออกมาแยกเป็นผู้หญิงล้วนวงแจมเป็นเพลงลูกทุ่ง
เราเกิดปีอะไรนะ
เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ทำไมเราตอบได้เยอะมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
คนอื่นเขาได้กันแบบเลขตัวเดียวกัน เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเหรอ
เพราะว่าตัวเองไม่แพ้เลยสนุก
เอาจริงๆตั้งแต่ Cartoon Network อะแป้งไม่เคยชนะอะไรอีกเลย
ระดับความยากอยู่ที่เท่าไหร่
เก้า
จริงเหรอยากเหรอ
ยากเราไม่เคยผ่านตาเลยคือพวกเนี้ยมันก็ยากที่เราจะไป search ดูใน YouTube อะเนาะส่วนใหญ่เราก็จะฟังผ่านคลื่นวิทยุ
อ่าเคยได้ยินเพลงเราภูมิใจไหมกับคะแนนที่ทำได้
ก็โอเคถือว่าได้เยอะกว่าที่คิด
อ่าถือเยอะกว่าอีฟ
ก็ถ้ากดทันอะตอนนั้นอะถ้ามันไม่แบบรีบกดตั้งแต่รูปยังไม่ขึ้นนะพี่
ถ้ามี อี พี สามอีกเล่น
ไม่เล่น
ใครที่เกิดยุคนี้แล้วตอบไม่ได้คือหนูผิดหวังมากอีเฮงเป็นอะไรไปอยู่ไหน
อันไหนถึงจะเข้าทางเรา
เกาหลี
เอ๊ะแต่ challenge เกาหลีเราก็ไม่ชนะหรือเปล่า
เกาหลีไม่ชนะเพราะว่าผมมันเหมือนมันเหมือนกันนี่คือบางบางเพลงอะมันเอะใจความจริงผมกับมาร์กอะสูสีผมอาจจะชนะมาร์กได้ แต่มันมีหลายเพลงที่ผมเอะใจแล้วมันคิดชื่อเพลงไม่ออก
เปิด YouTube มาดูตู้ซ่อนหมี คลิปไม่เพิ่งลงอาทิตย์บ่ายสอง เธอนั่งขำจนฉันแอบไปยิ้มยืนขำอยากขอนั่งดูด้วยคน หน้าตาทุกคนดูดีพอใช้ แต่ว่าคอนเทนต์สนุกเปี่ยมล้น มันเพียบรู้ไปทุกอย่างจนฉันกด sub และกดกระดิ่งแจ้งเตือน